สวัสดีครับพี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนนะครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วจะไปไหนเนาะวันนี้ มาดูกันครับวันนี้จะไปไหนครับผม ตอนนี้ได้มาอยู่ที่ แถว จะเข้าอ่างทองแล้วครับ จังหวัดอ่างทอง จะไปไหนมาไหน แล้วค่อยมาติดตามกันต่อไปนะครับผม ค่อยติดตามกันเลย นานๆได้มีเวลาถ่ายคลิปครับผม มันไม่ค่อยว่างครับขับรถ ฝนตกนะครับ ฝนตกแถวอ่างทอง จะไปปฏิบัติภารกิจอะไรนั้น คอยติดตามกันนะครับผม ก่อนแรกเลยครับ ขอขอบคุณพี่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับที่เข้ามากดติดตามให้นะครับ ตอนนี้ร้อยสิบ ซับแล้วครับผม เมื่อก่อนอยู่แค่ห้าสิบ นี้ขยับเข้ามาเป็นร้อยแล้วครับ ก็จะถัด จะทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จะได้ครบตามกำหนด ที่เขาเขาเขาได้กำหนดไว้นะครับผม ท่านใดเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนในการทำคลิป ต่อไปครับมันจะได้เด้งติ๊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 ง เด้งขึ้นมานะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ดูแล้ว กด subscribe กด แชร์ให้หน่อยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม กับช่องเขยอีสาน Channel ครับผม กับช่องเขยอีสาน Channel อยู่กับรถครับผม ทำมาหากิน ในอาชีพนี้แล้วนะครับผมก็ต้องสู้กันต่อไปครับ ช่วงเย็นก็กลับไปแต่วันไหนถ้าว่างมันก็ ถ้าว่างนะครับก็ทำกับข้าวกับปลาให้ดูมั่งอะไรมั่งนะครับ แต่ส่วนมากส่วนหลักเลยนะครับผม จะอยู่กับรถครับผม ขับรถเป็นชีวิตจิตใจครับผม ทำอาชีพนี้แล้วนะครับผมก็ต้องสู้ต่อไปครับผม อาชีพขับแท็กซี่นะครับผม ชอบครับชอบในด้านการบริการนะครับผม ท่านไหนอยากใช้บริการนะครับ เอฟ ซี Taxi สายลุยนะครับผม ก็เรียกใช้ได้นะครับผม มีบริการไป ทุกจังหวัดครับผม หรือว่า ใครจะเข้ากรุงเทพ อยู่ต่างจังหวัดจะเข้ากรุงเทพก็ติดต่อมาได้นะครับผม เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ ครับ Facebook ชื่อ นายทวัฒน์ ทวัฒน์เกตกูลนะครับ ทวัฒน์ภาษาไทยนะครับ เกตกูลก็ภาษาไทยนะครับผม ทอทงวอแหวนแม่หันอากาศชอช้าง ทวัฒน์นะครับ กอไก่ สระเอ สวรศรีกอไก่สระอูรอลิงนะครับผม ช่องทาง Facebook นะครับผมทวัฒน์เกตกูลครับผม แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ช่องทางเพจนะครับผม เพจ เพจ Facebook นะครับเพจเนี่ยเพจ แท็กซี่นะครับส่วนบุคคลนะครับเข้าไปติดตาม ชมได้เลยนะครับว่า วันนี้อยู่ไหนอยู่ไหนมั่งนะครับผมมันจะมีอัปเดตขึ้นมาให้ดูนะครับผม แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็ช่องทางช่องทางนี้แหละครับ ช่องทาง YouTube ช่องทาง YouTube เขยอีสานนะครับผม ติดต่อได้ครับผม เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะครับ หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ นะครับผม ชื่อนี้ไม่ผิดหวังครับการันตีความปลอดภัยครับผม เรื่องการเดินทางครับ ขับมานานแล้วครับผม เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบครับผม ขับรถไว้ใจได้นะครับ แต่วันนี้ จะโผล่ไหน จะไปปฏิบัติภารกิจอะไร เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ต้องติดตามครับว่า วันนี้ เขยอีสานจะไปทำอะไร หยุดแล้วครับฝน ท่านใดดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ กดติดตามครับเพื่อ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ